วันนี้มาธุระที่พนมสารคามนะครับ มาซื้อคอหมูย่างกินสักหน่อยหิวละ ก็จะขายเป็นชิ้น ผมเอาชิ้นนี้
ชิ้นนี้40 บาทจ้า
40 บาท แล้วก็เอา ชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง
ชิ้นนี้30 บาท
30 บาท เอาชิ้นไหนชิ้นหนึ่งให้มันได้100
อันนี้จ้ะ
โอเค โอ้100ได้เยอะอยู่นะ
ราดได้แยกได้น้ำจิ้ม
แยกดีกว่าเนาะ แล้วก็เอาข้าวเหนียว2ห่อ
ข้าวเหนียวห่อละ10 บาท
แล้วไส้ล่ะครับ
ไส้ชิ้นละ10 บาทไส้อร่อย
ต้องลอง เอาไส้ทั้งสอง
ใส่ในนี่ไปเลยเนาะ
ครับ
นี่จ้ะ
ครับ ดูท่าจะกรอบนะ
อร่อยไม่ขม
โอ้ น่ากินมาก นี่เขามีหางด้วย คอนะครับ อันนี้คือ หน้ากากเนาะ
หน้ากากพวกหูพวกหน้ากาก
มีแจ่วปลาร้ากับน้ำพริกอะไรเอ่ย
น้ำพริกเผากากหมู
น้ำพริกเผากากหมู ร้านเขาจะจอดอยู่เลยจากศูนย์โตโยต้าพนมสารคามมาหน่อยนะครับ ออกตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
บ่าย 2 ทุ่มจ้ะ
เริ่มขายตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่ง ไปจนถึง
เลิก 2 ทุ่มกว่า
2 ทุ่มกว่าๆหรืออาจจะเร็วกว่าถ้าหมด
ใช่หมด
ลองไส้ดูก่อน เขาบอกว่าไส้เขาไม่ขม ไม่ขมจริงครับ น้ำจิ้มเขาแบบ รสจัดมาก เป็นน้ำจิ้มที่ สไตล์ออกไม่หวาน เปรี้ยวๆเค็มๆ เข้ากันดีมาก